สนับสนุนโดย เชื่อมต่ออย่างเหนือชั้นกับ Ford Fiesta ใหม่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับซาร่านุสราแบตเลอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวคราวของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างประเทศให้กับคุณผู้ชมในช่วงทันข่าวบันเทิงค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของสาวไอซ์อภิษฎาที่หลายคนมองว่าเธอน่ะถ้าจะคบกับใครสักคนจะต้องเป็นไฮโซเท่านั้น ส่วนจะจริงเท็จยังไงไปฟังคำตอบจากเจ้าตัวเลยดีกว่าค่ะ
ถึงจะโดนกระแสข่าวในด้านลบเรื่องที่ว่าสาวไออภิสดาคบแต่ไฮโซ แถมยังโดนพ่วงเรื่องเป็นคนติดต่อสาวแซมมี่ให้หนุ่มโน้ตแฟนอ้ำพัชราภา ซึ่งงานนี้สาวไอก็ยังยิ้มได้แถมขอเคลียร์ทั้งสองเรื่องพร้อมๆกันเลยค่ะ
โดนมานานแล้วค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็ 5 ปีได้บางที่ชอบบอกว่าคบแต่ไฮโซอะไรไงคิดว่าคนเรามีสมองมีหัวใจพอที่จะเลือกเพราะคิดว่าเงินมันไม่ใช่คำตอบของทุกอย่างมันอยู่ที่ใจกันมากกว่า ก็ไม่ได้แนะนำค่ะ ไม่ได้เคลียร์เพราะไอก็เป็นเพื่อนรุ่นน้องของพี่โน้ตอะไรเงี้ยเขาก็แค่ถามว่ามันเป็นอะไรไอก็ตอบได้เท่าที่ตอบได้
ถึงคิวที่หนุ่มๆฮอตทั้งหลายจะต้องเกณฑ์ทหารรับใช้ชาติกันบ้างแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอเล็กซานเดอร์ ไมค์พิรัตน์ อ๊อฟชนะพล และหนุ่มหน้าใสมาริโอ้เมาเลอร์ ที่ผ่อนผันมานานกว่า 3 ปี ก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะเข้าเกณฑ์ทหารหรือจะผ่อนผันอีกคะหนุ่มโอ
คือช่วงนี้เรายังไม่พร้อมด้วยเพราะว่าเรามีหนังมีอะไรอะไรเงี้ยครับถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวอยู่แล้วใช่ครับ
ผ่อนผันไปก่อน
ใช่ครับ
เป็นปีที่3
ใช่ครับ
เป็นดาราอีกคนที่ขึ้นแท่นเรื่องความขาวผิดหูผิดตา จนถูกกล่าวหาว่าเป็นสาวกูตา งานนี้สาวเกรซ กาญจน์เกล้าถึงกับออกอาการน้อยอกน้อยใจ แถมโต้กลับทันทีว่าขาวได้ขนาดนี้พอแม่ให้มาค่ะ
เกรซไม่ชอบเลยฉายานี้เพราะว่าเกรซไม่ได้ทำจริงๆนะคะ แล้วเกรซก็แก้ข่าวนี้มา 3 ปีเต็มๆแล้วด้วย เอาใบเสร็จเอาหลักฐานเอาอะไรมาเลย ถ้าคุณอยากจะทำลายก็ทำลายได้เลยเพราะว่าเกรซไม่ได้ทำจริงๆฟ้องร้องไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เราเตือนได้เราก็เตือน ถ้าเขาหยุดก็โอเค ถ้าเขาไม่หยุดก็ต้องฟ้องร้อง
ตอนนี้เวลาของซาร่าก็หมดลงแล้วนะคะ แล้วกลับมาอัปเดตเรื่องราวของคนบันเทิงได้ใหม่ในช่วงทันข่าวบันเทิง สวัสดีค่ะ